สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรง
Scende si fa uomo,
นำพิจารณาสาเหตุที่
Dio uomo,
เราควรชื่นชมยินดีกับการเสด็จสู่สวรรค์ของพระเยซูเจ้า
prende la nostra umanità e la redime.
เที่ยงวันอาทิตย์สมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์ สิบหก พฤษภาคม สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสวดราชินีสวรรค์ณลานหน้ามหาวิหารนบุญเปโตรนครรัฐวาติกัน วันนี้พระองค์ตรัสกับสัตบุรุษผู้เข้าร่วมสวดในลานว่า การเสด็จสู่สวรรค์ของพระเยซูเจ้าในฐานะพระเจ้าและมนุษย์แท้จริง รวมถึงพระสัญญาของพระองค์เกี่ยวกับพระจิต คือที่มาของความชื่นชมยินดี
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
ก่อนทรงนำสวดสมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มแบ่งปันพระวรสารของนบุญมาระโกบทที่
Oggi in Italia
สิบหก ข้อ สิบห้า
e in altri paesi
ถึงยี่สิบ
si celebra la solennità dell'Ascensione del Signore.
เรื่องพระคริสต เจ้าผู้ทรงกลับคืนพระชนชีพทรงสำแดงองค์ พระองค์ตรัส ว่า
La pagina evangelica,
บรรดาศิษย์ไม่รู้สึกเลยว่าพวก
che
เขาต้องสูญ
è la conclusione del Vangelo di Marco,
เสียหรือถูก ทอดทิ้งเมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์
ci presenta l'ultimo incontro del Risorto
และแม้พวกเขาจะแยกจากองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว
con i discepoli prima di salire alla destra del Padre.
ก็ไม่ปรากฏ ว่าพวกเขาจะเศร้าโศกเสียใจ แต่ตรงกันข้าม
Di solito, lo sappiamo,
พวกเขา กลับมีความชื่นชมยินดีและพร้อมที่จะออกสู่โลกในฐานะธรรม
le scene di addio sono tristi,
ทูต
procurano a chi resta un sentimento
แล้วพระองค์จึงตรัสถามสัตบุรุษว่า
di smarrimento, di abbandono.
ทำไมบรรดาศิษย์ถึงไม่เศร้าโศกแต่
Invece
อย่างใด
tutto ciò ai discepoli non accade.
และทำไมพวกเราจึงควรชื่นชมยินดีด้วยที่ได้เห็นพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์
Nonostante il distacco dal Signore, essi non si mostrano sconsolati,
คำตอบก็คือเพราะการเสด็จสู่สวรรค์นั้นทำให้พระภารกิจ
anzi sono gioiosi
ของพระเยซูเจ้าท่ามกลางเรา
e pronti a partire
สำเร็จ
missionari del mondo. L'Ascensione
ในอิตาลีและ
completa la missione di Gesù in mezzo a noi.
เช่นเดียวกันกับ ในหลายๆประเทศทั่วโลก การสมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จสู่ สวรรค์นี้จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์สัปดาห์ที่หกใน
Infatti, se è per noi che Gesù è disceso dal cielo,
เทศกาลปัสกาของปีพิธีกรรม
è sempre per noi
หลังเสด็จมารับสภาพมนุษย์เหมือนเราและทรงไถ่กู้มนุษย์ให้รอดแล้ว
che vi ascende.
ตอนนี้พระเยซูเจ้าจึงเสด็จ
Dopo essere disceso nella nostra umanità
สู่สวรรค์โดยทรงรับเอากายของ เราไว้กับพระองค์
e averla redenta, cioè Dio, il Figlio di Dio,
พระเยซูเจ้าทรงเป็นมนุษย์คนแรกที่เข้า สู่สวรรค์
scende, si fa uomo, Dio uomo,
แน่นอนเป็นเพราะ พระองค์ทรงเป็นทั้งพระเจ้าแท้จริงและมนุษย์แท้จริง
prende la nostra umanità e la redime.
ร่างกายของเรา
Ora ascende al cielo
นั้นอยู่ในสวรรค์ และสิ่ง นี้จึงทำให้เรา
portando con sé la nostra carne.
ชื่นชมยินดี การ เสด็จสู่สวรรค์ไม่ใช่การ
È il primo uomo
ทอดทิ้ง
che entra nel cielo,
เพราะพระเยซู เจ้ายังคง
perché Gesù è uomo, vero uomo,
อยู่กับบรรดาศิษย์และกับพวก เราตลอด
è Dio, vero Dio.
ไปในการอธิษฐานภาวนา
La nostra carne è in cielo
พระเยซูเจ้าทรงแสดงรอยแผลซึ่งเกิดจากการไถ่กู้เราให้พระบิดาทอดพระเนตร
e questo ci dà gioia. Alla destra del Padre siede ormai
และนี่จึงเป็นหลักประกัน แก่เรา
un corpo umano, per la prima volta,
และแม้กระทั่ง เป็นความชื่นชม ยินดีแก่เรา
il corpo di Gesù. E in questo mistero ognuno di noi
ความ ชื่นชมยินดีอันใหญ่หลวง
contempla la propria Nazione futura. Gesù rimane sempre con i discepoli, con noi.
เหตุผลประการที่สองที่เราต้องชื่นชมยินดีก็คือพระสัญญาของพระเยซูเจ้าที่จะ ทรงส่งพระจิต
Rimane nella preghiera,
ดังนั้น หลังเสด็จสู่สวรรค์พระเยซูเจ้าจึงทรงส่งพระ
perché lui come uomo
จิตเจ้ามาให้
prega al Padre come Dio.
เรา พระองค์ ทรงสัญญาว่าจะส่งพระจิตมาให้
La preghiera di Gesù
เราก็เพื่อที่เราจะได้ออกไปประกาศพระวรสารต่อโลก
è lì, con la nostra carne. È uno dei noi,
นี่ คือเหตุผลสำหรับความชื่นชมยินดีในวันนี้
Dio uomo, e prega per noi.
สำหรับความชื่นชม ยินดีในวันสมโภชการเสด็จสู่
E questo ci deve dare una sicurezza,
สวรรค์
anzi una gioia, una grande gioia.
ที่สุดพระองค์ทรงสรุปโดยนำภาวนาว่า
E la seconda, chiediamo al cielo, dove Cristo è asceso e siede alla destra del Padre,
ขอพระ แม่มารีราชินีสวรรค์โปรดทรงช่วยเราให้เป็นประจักษ์พยานที่
chiediamo a Maria, Regina del Cielo,
หาญกล้าในโลกต่อพระผู้ทรงกลับคืนพระชน
di aiutarci a essere nel mondo
ชีพ ในสถานการณ์ต่างๆของชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม
testimoni coraggiosi del risorto nelle situazioni concrete della vita.